แกจะแบ่งให้กินลูกสองลูกอย่างเงี้ยให้ตังก็ไม่เอา ดีดี ทั้งคู่เลย ของตายายเนี่ย แต่ส่วนมากก็ ถ้าว่าซื้อตลาดหรือว่าของคนอื่นน่ะ ไม่มั่นใจนะ ก็สารตกค้างเนี่ย เคยแล้วกินแตงโมเนี่ยนอนเข้าโรงพยาบาลน่ะ ที่เห็นนั่นก็ใช่แล้วนะ ไร่มัน ของพ่อใหญ่เล่ ใช่หมด เออเนาะ เก็บแตงโมจริงๆด้วย เสียงคนเขาพูดกัน คนงานไง แม่น้องหมาแมวสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ แอบทำกับข้าวจ้า จ้าจ้า ได้อะไรทำกินเนาะ ทำเผื่อแม่จิบ้างนะ <laughs> แม่จิ ไม่กินข้าวเช้าหรอก เสียงลม หนาวนะเนี่ย น้องสาวบ้านนาบอก แตงดกค่ะ ดกดก นี่ก็เริ่มต้นนะเนี่ย ยังจะมีปลายเถาอีกด้วยเนี่ย ยังจะมีปลายเถาอีกอยู่ เขาค่อย ถอดยอดไปเรื่อยๆ ก็ ติดไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ลูกเริ่มต้นไง ลูกสอง เริ่มต้นจริงๆคุณแม่เหน่เขาจะไม่เอา เขาก็มีอะไรนะเคยบอกอยู่ เหตุผลนะเนาะ จำไม่ได้ เขาว่า ออกมาลูกไม่สวยหรืออะไรนี่แหละ พอ โตแล้วอะ แบบเนื้อในอะเนื้อใน คุณแม่เหน่เคยเล่าให้ฟังอยู่ปีที่แล้วเนี่ยลืม ถือว่าดกอยู่นะ ค่อยๆเดินตรงหว่างที่ไม่มี ยอดแตง เดี๋ยวจะ เอาวิดีโอถ่าย เอาโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอ พูดก็สลับสับสนเนาะ เอาไปลง ให้พี่ๆน้องๆได้ดู อีกรอบ ตอนที่มานั่งไล่มันติดกันเนี่ย ตอนไล่มันเล็กๆเนี่ย โอ้โทษที คุณแม่แหน่เพิ่งปลูก ยังไม่ถอดยอดยังไม่ติดลูกหรอก เลยไม่ได้เข้ามา ถือว่าดกอยู่นะเนาะ บางบ้านเขา เคยมาถ่ายวิดีโอปีที่แล้วแหละ <coughs> เขาจะทำอย่างเงี้ยทำเป็นร่องแล้วใช้ อะไรอะเขาซื้อมา ผ้ายางยาวๆแล้วเขาจะเจาะรูเฉพาะหลุมที่หยอดอะ <coughs> เขาจะคุมให้ดินไม่แห้งหน้าดินอะชุ่มตลอด แล้วก็ หญ้า ขึ้นน้อยด้วยไง คุณแม่เอื้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ16ท่าน ยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณค่ะ คุณแม่เอื้อกระทักคุณบุญเกิดสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ไร่แตงโม คุณแม่เอื้อ ของ พ่อใหญ่แหละ <laughs> แม่ใหญ่แหน่